จับแล้วตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ สามารถจับตัวชายที่ก่อเหตุคดีฆาตกรรมสาวเปลือยในคอนโดย่านสมุทรปราการได้แล้ว พบว่าคือนายเอกพจน์ ครองยุติ อายุ สามสิบสาม ปี หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จากการตรวจสอบพฤติกรรม พบว่านายเอกพจน์ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง และเพิ่งพ้นโทษออกมาช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวออนไลน์ช่องแปด นี่คือภาพของคนร้ายนะคะ ก่อคดีฆาตกรรม คืบหน้าคดีฆาตกรรมสาวเปลือยในคอนโดย่านสมุทรปราการ วันที่ลงข่าววันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีเกิดเหตุอุกอาจพบร่างหญิงชาวจังหวัดหนองบัวลำพู อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกฆาตกรรมเสียชีวิต สภาพเปลือยกาย อยู่บนเตียงนอน ใกล้กันพบถุงยางจำนวนมาก และคราบเลือดติดอยู่ที่หมอน ภายในห้องพักพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตจากการถูกบีบคอจนขาดอากาศหายใจ ต่อมาแพทย์ตรวจสอบพบว่าหญิงรายนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดวันนี้ทางสามีเก่าผู้เสียชีวิต เดินทางมาพบกับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ ให้ปากคำเพิ่มเติมว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาทางญาติๆได้นำร่างของหญิงคนนี้ไปเผาทันทีที่วัดศรีจันทรประดิษฐ์ ก่อนไปเก็บข้าวของที่คอนโดเกิดเหตุ แล้วเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพู ที่ผ่านมาตัวเขาได้เลิกรากับภรรยาเก่ามาได้ประมาณ ห้าหก ปีแล้ว มีลูกด้วยกันสองคน สำหรับสาเหตุการสังหารครั้งนี้ สามีเก่าเชื่อว่าคนก่อเหตุรู้จักกับภรรยาอย่างแน่นอน เนื่องจากพบว่ากล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพขณะที่ชายต้องสงสัยเดินเข้าไปและกลับออกมาอย่างใจเย็น จึงอยากให้ตำรวจ เร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี เนื่องจากเป็นคดีที่อุกอาจ ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการอยู่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยพอรู้ตัวชายที่ก่อเหตุแล้ว อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ นอกจากนี้มีรายงานว่า พฤติกรรมที่ชายต้องสงสัยรายนี้ก่อเหตุ เมื่อนำไปเปรียบเทียบ คล้ายกับคดีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในพื้นที่สน.บางนา ที่มีคนร้ายเป็นชายก่อเหตุเข้าไปบีบคอหญิงสาวในห้องพัก แต่ครั้งนั้นเหยื่อเอาชีวิตรอดออกมาได้ โดยตำรวจยังไม่สามารถตามจับตัวได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ทั้งในพื้นที่สน.บางนา และสภ.เมืองสมุทรปราการ มาเปรียบเทียบกัน แต่ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ตำรวจจับตัวไว้ได้เร็ววันนะคะ ตอนนี้ก็จับตัวได้แล้วนะคะ นี่คือคนร้ายนะคะ ที่ก่อเหตุ ฆาตกรรมหญิงสาวรายนี้ที่สมุทรปราการ ขอแสดงความเสียใจกับญาติท่านผู้สูญเสียด้วยนะคะ